Uh-oh. La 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 lava. Chicken. Steve's lava chicken, yes, tasty as hell.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้กับผมนะครับ XDFORTV กันอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็แล้ววันนี้มาอยู่กับ map Speed Piece กันเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม แล้ววันนี้เราก็จะมาสอนหา Water กันนะครับ เอาไปแลก point กันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปหาหรือว่าจะพาไปแลกเหมือนกันนะครับพอในช่วงนี้เป็นไข้อยู่อาจจะเสียงมันจะแบบเออไม่สไม่สถัดเสถียร มาดู ก็เลยตอนนี้ dungeon เกิดพอดีเลยนะครับทุกคนทุกคนดู อืม อันนี้เราจะหา dungeon กันนะครับทุกท่านผู้ชม ตรงนี้ไม่เกิดนะคนดู ผมก็ตามที่ผมหาเลยนะคุณคนดูว่าจุดไหน จุดไหนเป็นจุดเกิดบ้างตามนั้นเลยที่ผมหา เป็นจุดเกิดหมดเลยนะเว้ยคุณดู ที่ผมหา มีเกาะอีเวนต์มีเกาะแรกแล้วก็เกาะ บ้านนาเรียกว่าบ้านนาแล้วกันนะ นี่แล้วก็เกาะทะเลทรายครับมีโอกาสเกิดนะ ทะเลทรายก็จะเกิดตรงนี้นะฮะ นี่ดันใหม่ครับดันสงกรานต์ครับ Flower Flower Give of Gear โอ้โหถ้าเราจะไปแลกกับของดีๆนี้ต้องใช้สามพันกว่า point นะครับเอ้ยสามพัน water ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ อะไรวะไอ้ของผมเนี่ย <laughs> ก็ช่างมันเถอะครับ <coughs> ยังไม่หายค่าเต็มที่เลยนะหนู หรือว่าอัปเดตสงกรานต์ก็เลยมาเล่น อันนี้ครับเกาะ อันนี้ถ้าเราจะหา water นะครับ ก็หาได้จากมอนแบบนี้ครับท่านผู้ชม ก็วิธีหาโคตรง่ายนะครับ ได้มอนนี้ได้ทีละหนึ่งได้ทีละสองแล้วก็ได้ทีละสามหรือว่าได้ทีละสี่บ้างนะครับ แนะนำว่าถ้าจะหา water นี่หาจากด้านได้นะครับ คือ medium เลยครับ ถ้าเรายิ่งใช้ดาบอัดดาบซิคาเคโน วี สอง ก็คือฟาร์ม point ได้ดีแบบสุดๆ ว่าดาบซีดนี้คือการลงดันนี้คือที่หนึ่งเลยครับ นะฮะ ผมว่าเอา แล้วผมว่าจะทำให้มันเร็วๆเลย เดี๋ยวมันช้าเกินไป ว่าผมจะปิดเสียงเกมด้วยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวมันติดลิขสิทธิ์ คนดูมันอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห แอดเอ้ยแอด ชีวิต ให้มันลำบากลำบนหามันดี ชีวิตนี้จะหามอนเจอไหมแอดเอ้ย โอ้ ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชม มาคนดู ก็ เอาเลย น่าจะเป็นเดอะบอสนะฮะ หืมบอสเหรอเราอะ บอสเหรอ บอสเหรอ ไปเข้ามา เฮ้ย สวยอะ
<laughs> Yeah, boy.
ประมาณนี้ครับ <laughs> เป็นในเซิร์ฟรวม ก็ตอนนี้เรา ก็ลงเงินให้ดูแล้วนะครับ โอ้ช่วยบอกผมทีว่าอันนี้เอาไว้ทำอะไรได้บ้าง อันเนี้ย มันเป็นพวงมาลัย เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมเพิ่งมาเล่น ให้ผมเพิ่งมาเล่นอัปเดตนี้ ใครที่แบบเล่นไปสักพักหนึ่งแล้ว แล้วรู้แล้วอ่ะ บอกผมหน่อยนะครับ ซึ่ง Water เอาไปแลกกับเกาะนี้ครับ เอาไปแลกกับไอ้ตัวนี้เกาะอีเวนต์ นี่ ฉลามเลยครับ นี่ เอ่อ มันจะชื่อว่าสงกรานต์กันนะครับ ใช้ Water อยู่ที่ สามพัน Water ครับ นี่ แล้วคือแบบ มันบวกค่าได้ดีมากเลยนะครับ ก็ อีเวนต์นี้ก็เอายูรุเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งยูรุก็ ก็ดีครับ ดี ดีสำหรับเริ่มต้นนะครับ ผมว่าสำหรับผม แต่ยังไม่เห็นสกิลที ก็ขอโทษด้วยครับ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ก็ใครดูจนจบคลิปเลยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็คลิปนี้จบไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย